รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับข้าวตราฉัตร บริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชน
สวัสดีปีใหม่แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่รายการระเบียงบุญจะพาคุณผู้ชมไปท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ สดับรับฟังธรรมะจากหนึ่งพระอาจารย์ ตามด้วยการแผ่เมตตาหลังการสวดมนต์ไหว้พระ เรามาติดตามกันเลยนะคะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ใคร่ขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ All Online ห้างใกล้บ้าน วันที่สุดท้ายของปีนี้เรายังคงมีการพาทุกท่านไปทัศนศึกษาไปไหว้พระณประเทศอินเดียไปยังเมืองออรังกาบัดเพื่อชมถ้ำอชันตาและถ้ำเอลโลรา หากว่าพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลยนะคะ ไปท่องบุญกับคุณปรางรัตน์ ไปท่องบุญเดือนละครั้งกันนะคะเพราะมันจะช่วยให้เราเบาสมอง ได้ไหว้พระหลากหลายวัดผ่านคัดกรองเปิดมุมมองให้ปัญญาพาทุกไกลณบัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านร่วมท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ วันนี้ปรางรัตน์จะขอพาทุกท่านมายังเมืองออรังคาบัดในรัฐมหาราชประเทศอินเดียค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะ เดินขึ้นไป ชมความงดงามของถ้ำอชันตา ถ้ำอชันตาเป็นวัดถ้ำในพระพุทธศาสนาที่งดงามและเก่าแก่ที่สุดในโลก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สามร้อยห้าสิบ โดยพระภิกษุในสมัยนั้นได้ค้นพบสถานที่แห่งนี้ เห็นว่าเป็นสถานที่เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง จึงได้เจาะภูเขาเพื่อสร้างกุฏิโบสถ์วิหาร และเพื่ออาศัยอยู่อย่างสันโดษ เนื่องจากเป็นสถานที่ห่างไกลผู้คน แต่ละถ้ำเต็มไปด้วยงานแกะสลักหิน เป็นองค์เจดีย์ เป็นพระพุทธรูป เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องราวต่างๆในพุทธประวัติและชาดก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกด้วยค่ะการขุดสร้างวิหารถ้ำบนแผ่นดินที่ราบสูงแดนใต้เกิดขึ้นสองระลอก ครั้งแรกนั้นเป็นยุคริเริ่มบุกเบิกจากช่วงเถรวาท ราวพุทธศตวรรษที่ สามถึงห้า จนเมื่อเถรวาทได้เสื่อมและสูญไปจากดินแดนอนุทวีป วิหารถ้ำคงถูกทิ้งร้าง ต้องรอเวลาอีกราว สี่ร้อย ปี
อยากจะให้ทุกท่านได้สักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณที่มีถุงเงินใหญ่ๆตรงนู้นเลยค่ะ
ช่วงเวลาที่พระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานจากราชวงศ์คุปตะทางเหนือแผ่เข้าสู่ดินแดนที่ราบสูงทางใต้มาพร้อมคตินิยมการสร้างพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์เพื่อการสักการะด้วยการอุปถัมภ์ของกษัตริย์ราชวงศ์วกาตกะ
เป็นองค์พระพุทธเจ้า ปางปรินิพพานที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็คือองค์ยาวเจ็ดเมตรค่ะ
การขุดสร้างวิหารถ้ำระลอกใหม่ได้เกิดขึ้นพร้อมๆกับการปรับปรุงวิหารถ้ำเถรวาทดั้งเดิมด้วยการสร้างงานจิตรกรรมปิดพื้นที่ภายในหรือขุดแต่งพื้นที่ว่างภายนอกถ้ำเจติยะเพิ่มพระพุทธรูปหรือพระโพธิสัตว์ตามคตินิยมค่ะหืมงดงามจริงๆเลยนะคะ จากถ้ำอชันตาเราเดินทางต่อไปยังถ้ำเอลโลราค่ะ
เรากำลังจะไปเยือนถ้ำเอลโลลา เรากำลังนั่งรถกอล์ฟเพื่อที่จะไปถ้ำเชนค่ะ
ที่นี่เป็นกลุ่มวิหารถ้ำสามศาสนาเป็นปรากฏการณ์พิเศษหนึ่งเดียวในโลกอารยธรรมแห่งชมพูทวีป วิหารถ้ำเชนขุดสร้างราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย รวมห้าถ้ำมีการเล่นระดับสูงต่ำที่ลดหลั่นงดงามสามารถเดินเวียนเชื่อมต่อระหว่างถ้ำเป็นวงรอบมีชั้นเชิงทางสถาปัตยกรรมที่ไม่ซ้ำแถมยังเต็มไปด้วยงานศิลป์ลวดลายประดับที่ยิ่งใหญ่เป็นวิหารถ้ำยุคสุดท้ายที่นับเป็นการปิดฉากอารยธรรมการขุดสร้างวิหารถ้ำ
ต้องมาลูบท้องค่ะ
เรามาชื่นชมรายละเอียดต่างๆของวิหารถ้ำเชนกันนะคะ
เรากำลังจะไปถ้ำพุทธค่ะ
วิหารถ้ำพุทธแห่งนี้ถูกกระทำย่ำยีโดยคนต่างศาสนาพระปฏิมารูปเคารพทั้งหมดถูกทุบทำลายอวัยวะเพื่อให้พิกลพิการภายในคูหายังพบการถูกเผายังผลให้จิตรกรรมภายในเสียหายสิ้นคนท้องถิ่นได้เข้ายึดครองเป็นที่พักอาศัยก่อความเสียหายหลายศตวรรษเลยค่ะ และนี่ก็คือถ้ำฮินดูที่เฟื่องฟูภายใต้การอุปถัมภ์แห่งกษัตริย์มีการขุดเจาะภูเขาให้เป็นมหาวิหารลอยตัวตัดเปิดเนื้อหินลงมาเพื่อเป็นมหาเทวาลัยถวายบูชาแก่พระศิวะมหาเทพการก่อสร้างอยู่ในช่วงราวพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อืม ยิ่งใหญ่จริงๆเลยค่ะ การเดินทางไปอินเดียในครั้งนี้พวกเราได้ร่วมบุญกับคุณดนัยจันเจ้าฉายในการแจกมหาทานและทุนการศึกษาแก่ชาวบ้านผู้ยากไร้ในละแวกนั้นด้วยค่ะ พวกเขาล้วนเป็นชาวพุทธ มีพิธีการมากมาย มีการเต้นรำต้อนรับคณะของพวกเราด้วยนะคะ
ตอนนี้เขากำลังแจกมหาทานอยู่ค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพามาชมวิหารถ้ำอชันตาและเอลโลราในเมืองออรังคาบัดในครั้งนี้จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้คุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับ ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ ได้สวดมนต์ไหว้พระ ได้เปิดหูเปิดตากันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามาปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะ จากพระอาจารย์กฤษนิมมโล แห่งสวนธรรมประสานสุขจังหวัดชลบุรี ว่าคืนนี้เราควรจะส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่อย่างไรดีนะ ไปรับฟังคำแนะนำกันเลยค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
วันสุดท้ายของปี ก็มาถึงจนได้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี คนส่วนใหญ่ก็จะเตรียมที่จะฉลอง ฉลองเพื่อจะรับปีใหม่ ก็เรียกมุ่งไปข้างหน้า ดู อนาคตสดใส ตามที่คาดหวังเอาไว้ จริงๆวันนี้ ควรจะระลึกถึงอดีตที่ผ่านมาด้วย แต่ระลึกถึงเพื่อให้เตือนใจตัวเอง เราก็เคยผ่านปีใหม่มาหลายครั้งผ่านปีเก่าอย่างนี้มาก็หลายครั้งแล้วด้วย ไอ้ที่คาดว่าจะทำเมื่อปีที่แล้ว ได้ทำแล้วหรือยัง ทำแล้วได้ผลแค่ไหน มีข้อดีข้อเสียข้อควรปรับปรุงอะไรอย่างไร ควรจะทำให้ดียิ่งขึ้น ก็เรียกว่ามาประเมินดู สิ่งที่ตนเองทำ ในอดีต เพื่อจะเตรียมตัว ทำในอนาคต ที่ระลึกถึงนั้นไม่ใช่ระลึกถึงด้วยความอาลัยอาวรณ์แต่มาเป็นบทเรียน ทีนี้ คนส่วนใหญ่ในวันนี้เขาจะใช้เวลาฉลอง การฉลองเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าเตรียมที่จะไปรับปีใหม่เอาตอนเที่ยงคืน การฉลองที่คนทั่วไปเขาทำก็ทำด้วยความเออกระเริก ดูเหมือนกับว่าจะเตรียมต้อนรับสิ่งสำคัญ จริงๆแล้วก็สำคัญ แต่การต้อนรับสิ่งสำคัญเหล่านั้น ถ้าจะรับด้วยใจที่เป็นบุญเป็นกุศลก็น่าอนุโมทนา แต่ถ้าไปรับกันด้วยวิธีเมามายหรือทำให้เกิด ความเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย ก็น่าเป็นห่วง ก็ขอเตือนเอาไว้สำหรับคนที่วางแผน ถ้า วางแผนให้รอบคอบหน่อยในการที่จะเดินทาง อย่าให้คนเมาไปขับรถ <laughs> อย่าให้มันเอิกกระเริกจนเกิดความประมาทในการเดินทางหรือการใช้ชีวิต อย่าไปรบกวนคนอื่น อย่าทำส่งเสียง ดังนักนะ เวลา ที่จะ ฉลองเพื่อให้เกิดมงคล จึงจะเป็นมงคลได้จริงนะ การที่เรา ใช้เวลาผ่านไปนะ เวลาที่ทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ย มันแสดงอยู่ในตัวอยู่แล้วว่า มันเอาคืนไม่ได้ อย่างวันนี้เดี๋ยวก็จะผ่านไปเอาคืนไม่ได้ ขอให้ทุกๆขณะที่ผ่านไปทุกๆวันที่ผ่านไป ให้เกิดประโยชน์เพราะนั้นที่ผ่านไปควรจะ เตือนตัวเองด้วยว่าที่จะทำอยู่นี้มันเป็นมงคลหรือเป็นอวมงคล เป็นบุญหรือเป็นบาปเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ที่เราจะแสดงออกทางกายทางวาจาออกไป มันเป็นบุญหรือเป็นบาป เพราะที่ทำไปแล้วจะแก้ไขไม่ได้จะบอกว่าไม่ได้ทำก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น ต้องมีสติ ระลึกอยู่เสมอว่าจะทำอะไร ทำแล้วจะได้ไม่มา ทอดถอนใจหรือว่ามากังวลหรือมาเสียใจในภายหลัง นั้นการที่เราจะทำอะไรระลึกไว้เสมอว่าสิ่งที่ทำนั้น เกิดประโยชน์กับตนเองและผู้อื่นนะ เรียกว่าทุกๆขณะทุกๆวันจะได้เป็นประโยชน์การเวลาความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้แต่ให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จิตใจของเราพัฒนาขึ้น มีสติมีสมาธิมีปัญญาพัฒนาขึ้นไปสมกับความเป็นชาวพุทธนะเรามาพบพุทธศาสนาในชีวิตนี้แล้วก็ขอให้มี ประโยชน์ให้พุทธศาสนามีประโยชน์กับพวกเราทุกๆคนและให้ปีใหม่ ชีวิตของเราก้าวไปในกับปีใหม่อย่างมีประโยชน์และมีบุญมีกุศล ให้สมกับความเป็นชาวพุทธด้วยกันทุกท่านทุกคนอนุโมทนานะ
หวังว่าสาระธรรมตลอดปีนี้จะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ และปรางรัตน์จะขอใช้โอกาสนี้ ขอบพระคุณไทยทีวีสีช่องสามผู้สนับสนุนรายการ และคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ให้ความเมตตาต่อรายการระเบียงบุญค่ะ เรามาร่วมบุญกันใหม่ในปีหน้านะคะ ทำบุญทุกคราอย่าลืมแผ่เมตตานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล